สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวฟุตบอลไทย เราเริ่มต้นกันที่ด่วนสถานการณ์สุดพลิกนะครับตารางคะแนนกลุ่มอินโดนีเซียอันดับพุ่งมีลุ้นไปบอลโลกว้ายสิไปบอลโลกก่อนไทยเด้ครับพ่อแม่พี่น้อง ทัพการูด้านะครับทีมชาติอินโดนีเซียทีมตัวแทนจากย่านอาเซียนเซอร์ไพรส์หนักกระหึ่มเวทีโลก โดยเปิดบ้านทุบซาอุดิอาระเบียทีมแกร่งจากตะวันออกกลางไป สองศูนย์ การแข่งขันฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบหก รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบสามนะครับซึ่งนั่นส่งผลในสถานการณ์ของกลุ่มสี่ รอบสามคัดบอลโลกสถานการณ์พลิกอินโดนีเซียทำอันดับพุ่งจากอันดับสุดท้ายของกลุ่มมารั้งอันดับที่สามของกลุ่มโดยมีหกคะแนนเท่ากับอันดับที่สองออสเตรเลียซึ่งหากอินโดนีเซียเบียด ออสเตรเลียจบอันดับที่สองของกลุ่มได้จะคว้าตั๋วไปลุยฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายในทันทีนะครับว้าย แต่ถ้าหากอินโดนีเซียจบอันดับสามหรืออันดับที่สี่ของกลุ่มก็ยังมีสิทธิ์ที่จะผ่านเข้าสู่รอบต่อไปเพื่อเข้าชิงตั๋วไปลุยฟุตบอลโลก สองใบสุดท้ายนะครับโอ้โห ใจหนึ่งก็อิจฉานะครับอีกใจหนึ่งก็แอบเชียร์นะครับเพราะเป็นอันอาเซียนนะครับว้ายพ่อแม่พี่น้องบ่ธรรมดาได้ครับนี่อันอินโดนีเซียครับพ่อแม่พี่น้อง ด่วนประธานโตโน่ภาคินเปิดใจหลังยิงประตูใส่ทีมชาติไทยเป็นครั้งแรก โตโน่ภาคินนะครับท่านประธานสโมสรเกษตรศาสตร์ เอฟ ซี เซอร์ไพรส์ยิงฟรีคิกใส่ทัพช้างศึกทีมชาติไทยชุด ยู ยี่สิบสาม ปีอย่างสุดสวยอย่างกะเดวิดเบคแฮม ซึ่งประตูดังกล่าวนะครับประธานโตโน่ภาคินยิงต่อหน้ามาชาดะอิชิอิหัวหน้าโค้ชทีมชาติญี่ปุ่นของทีมชาติไทยชุดใหญ่อีกด้วยที่เดินทางมาชมเกมในเกมนี้ โดย ท่านประธานโตโน่ภาคินคำวิไลศักดิ์รักษาการประธานสโมสรเกษตรศาสตร์ เอฟ ซี เปิดใจถึงความรู้สึกที่เขายิงประตูใส่ทีมชาติไทยได้ระบุว่าชื่นใจครับยิ่งกว่าถูกหวยอีกครับผมโอกาสน่าจะน้อยมากครับลูกแรกก็ยิงทีมชาติด้วยดีใจครับขอให้ลูกที่ยิงทีมชาติลูกนี้ไปเข้าตาสปอนเซอร์ใจดีทั้งหลายด้วยให้เข้ามาช่วยสนับสนุนลูกทีมของผมนะครับให้เขาได้มีเงินเดือนที่มั่นคงไปเลี้ยงดูครอบครัวของเขาให้ทีมของเราอยู่รอดได้ครับ นี่คือคำพูดของท่านประธานนะครับสุดยอดจริงๆยิงยังกับเดวิดเบคแฮม ด่วนแฟนไทยได้เฮนะครับอาเซียนคัพ สองพันยี่สิบสี่ มันแน่มิเคลสันโพสต์แคปชั่นเด็ดก่อนขึ้นเครื่องกับเดนมาร์กเดี๋ยวสีมาใหม่ เตรียมช่วยทีมชาติไทยคว้าแชมป์ที่สอง ลูกโซ่นะครับนิโคลัสมิเคลสันวิงแบ็กพลังม้าจากโอบีโอเดนเซ่ทีมในลีกเดนมาร์กได้โพสต์ภาพพร้อมข้อความเด็ดบอกแฟนบอลชาวไทยก่อนจะขึ้นเครื่องกลับเดนมาร์กไว้ว่า See you next month Thailand เดี๋ยวฉันจะกลับมาอีกครั้งในเดือนหน้า ซึ่งนิโคลัสมิเคลสันนะครับคว้าแชมป์แรกกับทีมชาติไทย ยุคมาซาดะอิชิอิได้แล้วในการแข่งขันฟุตบอลคิงคัพ สองพันยี่สิบสี่ ครั้งล่าสุดล่าสุดแฟนบอลชาวไทยได้เฮไม่มีการยืนยันจากนิโคลัสมิเคลสันเดือนหน้าเจอกันนะครับ โดยนิโคลัสมิเคลสันนะครับจะเข้ามาช่วยทัพช้างศึกทีมชาติไทยล่าแชมป์อาเซียนคัพ สองพันยี่สิบสี่ ทัวร์นาเมนต์ดังกล่าวนั้นจะเปิดฉากในช่วงเดือนธันวาคมแม้จะมีช่วงเวลาดังกล่าวจะไม่ใช่ช่วงฟีฟ่าเดย์ก็ตาม แต่ล่าสุดนะครับสาเหตุที่นิโคลัสมิเคลสันสามารถเดินทางมาช่วยทีมชาติไทยในนั้นเนื่องจากลีกเดนมาร์กจะหยุดพักเบรกการแข่งขันในช่วงเวลาดังกล่าวพอดี ซึ่งหากนิโคลัสมิเคลสันสามารถช่วยทีมชาติไทยคว้าแชมป์อาเซียนคัพ สองพันยี่สิบสี่ ได้ในครั้งนี้ก็จะเป็นการคว้าแชมป์ถ้วยใบที่สองของนิโคลัสมิเคลสันกับทีมชาติไทยนะครับสุดยอด หาละฝ่าวมาแน่โอ้ยกินฮอดพี่น้องพี่น้อง ยอดเยี่ยมครับยอดเยี่ยมยอดเยี่ยมครับยอดเยี่ยมถึงเวลาอิชิอิแก้ปัญหาแดนหน้าล่าแชมป์อาเซียนคัพ สองพันยี่สิบสี่ มันต้องจังสี่ หลังจากที่ทีมชาติไทยชุดใหญ่ภายใต้การนำทัพของกุนซือญี่ปุ่นมาซาดะอิชิอิได้ทำเซอร์ไพรส์นะครับเสมอลาวเสยเลย หนึ่งประตูต่อหนึ่งพ่อแม่พี่น้องโดยก่อนหน้านั้นก็เสมอเลบานอน ศูนย์ศูนย์ นะครับอู้กูละเงิดซึ่งนั่นทำให้ทีมชาติไทยทัพช้างศึกไม่สามารถเก็บชัยชนะได้เลยในช่วงฟีฟ่าเดย์หนนี้และยิงประตูทีมคู่แข่งได้เพียงแค่ลูกเดียวเท่านั้นแล้วก็ยิงใส่ลาวได้พ่อแม่พี่น้องโดยปัญหาใหญ่ของทีมชุดนี้คือเรื่องการจบสกอร์ ซึ่งมาซาอิชิอิต้องแก้ไขอย่างเร่งด่วนก่อนที่จะเข้าสู่ทัวร์นาเมนต์แมตช์อาเซียนมิตซูบิชิอิเล็กทริกคัพ สองพันยี่สิบสี่ ล่าสุดนะครับแฟนบอลชาวไทยจับตาดูให้ดีๆตามช้างศึกทีมชาติไทยอิชิอิอาจมีเซอร์ไพรส์ใหญ่จูดเบลลิงแฮมกองหน้า ลูกครึ่งไทยอังกฤษตัวจบสกอร์ที่ยอดเยี่ยมจะเข้าสู่ทีมชาติไทยเป็นครั้งแรกโดยจูดซุนซับเบลนะครับคือคำตอบของทีมชาติไทยยุค new gen ที่จะเข้ามาแก้ปัญหาเรื่องการจบสกอร์แน่ๆซึ่งหากทีมชาติไทยจะใช้จูดซุนซับเบล จะใช้ได้ในรอบน็อกเอาท์ยาวไปจนถึงรอบชิงชนะเลิศ โดยสโมสรโคโดบาทีมชั้นนำในลีกสเปนต้นสังกัดของจูดเบลลิงแฮมจะลงแข่งขันในนัดสุดท้ายวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งมีคิวบุกไปเยือนถิ่นเรียลโอเรเวโดก่อนจะพักเบรกยาวไปจนถึงวันที่ สิบสอง มกราคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งนั่นจะทำให้จูดซุนซัมเบลสามารถมาช่วยทีมชาติไทยตั้งแต่รอบน็อกเอาท์เป็นต้นไปจนถึงรอบชิงชนะเลิศนะครับโอ้ ถือว่าเป็นข่าวดีนะฮะ แมนจังไดอีกเมสซี่เจตอบแล้วช่วยทีมชาติไทยล่าแชมป์อาเซียนคัพ สองพันยี่สิบสี่ หรือไม่ ไม่ไหวแล้วขอเปิดทางรุ่นน้องล่าแชมป์อาเซียน เมสซี่เจชนาธิปสรงกระสินธ์แนวรุกทีมชาติไทยยืนยันเปิดทางรุ่นน้องทัวร์นาเมนต์แมตช์อาเซียนคัพ สองพันยี่สิบสี่ ส่วนตัวเองนั้นเล่นไม่ไหวแล้วและก็ไม่มีอะไรต้องพิสูจน์อีกแล้วในเกมระดับนี้นะครับ โดยเมสซี่เจชนาธิปสรงกระสินธ์แนวรุกทีมชาติไทยเปิดใจผ่านรายการ หนึ่งร้อยแปด ฟุตบอล โอ้โหต้องบอกว่าไม่มาติดแล้วนะครับเปิดทางให้ยุคใหม่นะครับท่านผู้ชม ชนาธิปตอบนะครับว่าตอบชัดเลยว่าจะเข้าร่วมทัวร์นาเมนต์แมตช์อาเซียนคัพ สองพันยี่สิบสี่ หรือไม่ผมว่าผมเล่นไม่ไหวดีกว่าจะพูดอย่างไรดี พูดว่าไม่อยากเล่นไม่ได้อยู่แล้ว รู้ว่าฟุตบอลแต่ละปีมีแมตช์เยอะฤดูกาลนี้ก็เกือบเจ็ดสิบแมตช์ไทยเองมีทรัพยากรนักฟุตบอลแค่นี้จริงๆเหรอจริงๆก็ค่อนข้างเยอะถึงเวลาสนับสนุนนักเตะใหม่ได้แล้วแต่สุดท้ายแล้วคนไทยรับไม่ได้ถ้าไม่ได้แชมป์อย่างที่ตนเคยให้สัมภาษณ์กับสื่อไปแล้วว่าถึงเวลาเปิดโอกาสให้กับรุ่นน้องเล่นมีเวทีเล่นคนไทยจะยอมรับได้ไหมถ้าได้แชมป์ก็ดีไปแต่ถ้าไม่ได้แชมป์ก็อย่าไปตำหนิสมาคมอย่าว่า อย่าว่าโค้ชนักบอลไม่อย่างนั้นจะให้นักเตะดาวรุ่งไปเล่นเวทีไหน ก็เรียกได้ว่าเมสซี่เจเปิดทางให้กับรุ่นน้องนะครับยอดเยี่ยมครับยอดเยี่ยม นี่คือสรุปข่าวฟุตบอลไทยนะครับท่านผู้ชมซึ่งเป็นรอบเช้าของวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายนนะครับ